ต้มปลาเด้อพี่น้อง ต้มปลาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน อันนี้คือปลาแดงเด้อค่ะ ปลาแดงเป็นปลาทะเลนะคะ ต้มก่อนจ้ะ ต้มก่อน เดี๋ยวค่อยแกะโขลกพริกทีหลัง นี่เด้อจ้า ส่วนผสมก็มีชูรส รสดี พริกค่ะ พริกแห้ง ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม อันนั้นคือขวดปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า อันนี้ก็มาปลาของเฮาที่ต้มว่างหั่นจ้ะ ปลาแดงค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมของน้ำยาปลา เนี่ยค่ะ หาลางเทื่อก็เป็นปลากระป๋อง หาลางเทื่อก็เป็นปลาแดง แล้วแต่สะดวก <laughs> นี่แหละค่ะ เท่านี้แหละขั้นตอนของการเฮ็ดของยาย เดี๋ยวจะเอาไปตำแล้วค่ะ ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดของเรานะคะ ลงค่ะ ลงไป ตีนไก่ต้มสุกค่ะ ลงไปค่ะ นี่ก็คือเนื้อปลาที่ยายโขลกไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลงไปค่ะ ลงไป น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าลงไป เป็นรสดีค่ะ ลงไปหน่อยค่ะ ดอกเกลือค่ะ นี่ก็ขออนุญาตนะคะ เสียดาย อันนี้ยายใช้ตำนะคะ ใช้ตำ ไม่ใช่ปั่น ใช้ตำค่ะ ก็น้ำปลาร้าก็ใส่เพิ่มอีกสักหน่อยนึง กลัวมันไม่นัวอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือลูกชิ้นของเรานะคะ ลูกชิ้นปลาแต้จิ๋ว ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เดือดเสร็จก็รับประทานได้ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ลอยองค์ลงเรียงเรียงขึ้นมาแล้วแสดงว่าสุกพร้อมรับประทานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นตีนไก่เป็นลูกชิ้นลอยขึ้นมาแล้ว สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินขนมเส้นกันจ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ามีทั้งเพจและ YouTube เด้อ ช่องน้อยๆช่องมิสนีแซ่บเว่อร์นี่แหละอ่ะมา กินนำกันจ้าสตอ แล้วมีผักชีลาวจ้า มีสะระแหน่ หัวกะวาน กะวานกับ มันสิ คล้ายๆนอค่ะ อันนี้สตอ เห็นสตอ คือฮอดเพลงสตอรอรักสตอรอรักของอันดาไหม ผู้ใดก็ได้ยินบ่ สิออกร้องออกสำเนียงปากใต้ กะวาน มันจะร้องว่า โอ้เอโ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 อเด็กเด่นสตออยากจะขอทำเธอ พลันพลือมังวันนี้บายดีไหมเออ พลันพลือมังวันนี้บายดีไหมเอออยาก คอยเธอลบมา พันพือก็หมายถึงว่าเป็นยังไงบ้าง พันพือภาษาใต้พันพือพันพลือเนี่ย แปลว่าเป็นยังไงบ้างเป็นไง เป็นไงมั่งอย่างนี้ ภาษาปักใต้เนาะ อันนี้ก็เรียกว่า กินนมเส้นนมจีนเขาก็เอื้อนนมเส้นก็เอื้อนขนมจีนเขาก็เอื้อนแต่ว่าข้าวปุ้นบ่มี ข้าวปุ้นอีสานแท้ พันผือมัง ถามว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้สบายดีไหม มา ข้าไผ่บ่รู้ภาษาปากใต้ถามย้ายได้เด้อ ไปลาดนี่คือไปตลาด ถ้าก็บอกว่าไม่หาร ไม่หารก็คือไม่กล้าไม่หารแรง คือไม่กล้าพูด แรงคือพูด ไม่หารแหลง ไม่หารแรง คือว่าไม่หารไม่กล้าพูด หารกับกล้า ทั้งปักแต่ก็สิว่าหาร ไม่หาร ทั้งคนไทยก็สิว่าไม่กล้าพูด ทั้งปักแต่ก็ว่าไม่หารแหลง เขาก็ถามว่ากินข้าวหรือไม่เนี่ย สิหมายคำว่า กินข้าวไปกินข้าวหรือยังกินข้าวหรือไม่เนี่ย ภาษาใต้เขาเห็นคนอย่างพานก็เอิ้น กินข้าวหรือไม่กินตา ข้าวก็ยังแกงก็ลุย หมายถึงว่าข้าวก็เหลือ แกงก็ลุยลุยคือเยอะ ลุยนี่คือเยอะข้าวก็ กินตานี่คือกินซิ ข้าวก็เยอะ ข้าวก็ยังแกงก็เยอะลุยนี่คือเยอะ ยังข้าวก็ยังนี่คือข้าวก็ยังมีอยู่ แกงก็ยังเยอะ มาตาถ้าเขาเรียกว่ามาตาเนี่ยมาสิภาษาไทยมาสิ ภาษาอีสานกับมาทำแม่ มาตา ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหนไปเที่ยวโน่ ไปเที่ยวนู่นมาไปเที่ยวนู้นอะไรเงี้ย ก็ไปเที่ยวโน่ ถ้าเขาบอกว่าเราแหลงมากเนี่ยอย่าแหลงมากนี่เขาสิว่าเขาอย่าพูดมาก เขาว่าแรงมากอะไรเงี้ยก็ว่าเขาถือว่าเขาตำหนิเขาว่าเขาเว้ามากพูดมากนะแรง คันบ่มีเงินก็สิว่าไม้เบียร์ ไม้เบียร์ไม้สาร คือไม่มีข้าวสาร ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่มีข้าวสาร ไม้เบียร์ซื้อสาร ไม้เบียร์ซื้อสารอะไรซื้อข้าวสาร ไม่มีเงินซื้อข้าวสาร ที่ไปเที่ยวปักใต้อยู่ย่านลืม <coughs> ฝึกไว้กัน ตะกี้เคยไป อยู่พุ่น มันสิลืมมันนะ ลบมาเนี่ยก็หมายถึงกลับมา รอเธอหลบมาเนี่ยรอเธอกลับมา ปักใต้ก็ที่เอิ้นลบ รอเธอลบมา เพียงเขาลองนะ กินบ่หมดคือเก่าละอีแม่ข่อย คันเฮ็ด เมื่อยๆได้กินบ่หมดจักเที่ย ภาษาปากใต้วันละคำ กินบ่หมดดอกพี่น้อง อีกจักหน่อยกัน แซ่บแซ่บ คลิปนี้ก็เท่านี้นะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ดีจ้า